สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูมาสอนเต้นนะคะ วันนี้นะคะครูมาจะมากับเพลงสุดเซ็กซี่ในช่วงนี้เลยนะคะ เป็นเพลงของ T-pop เพลงไทยนะคะ คือเพลง Sorry ที่อยากไปทำนะคะ เพลง Sorry ของสามสาว Dream Girls นั่นเองค่ะ
เธอไปทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดีโทษทีคนมันดูดี
โอเคค่ะสำหรับเพลง Sorry นะคะ จะมีการใช้สะโพกที่เยอะมากนะคะ ไม่ว่าการจะเป็นวนนะคะสะโพกปึ๊บซ้ายไปขวา หรือการวนสะโพกขวาไปซ้ายนะคะ แล้วจะมีการโยกค่อนข้างเยอะงั้นดูสังเกตดีๆนะคะอ่ะมากันที่สเต็ปแรกนะคะ เราจะนับที่ 5 6 7 8 ยกสะโพกฝั่งขวาขึ้นค่ะ และ 1 ซ้าย 2 ขวา 3 ซ้าย 4 และนะคะโยกขวา 5 ซ้าย 6 ขวา 7 8 นะคะ ทีนี้เอาขาขวาออกนะคะเป็นและ 1 และ 2 และ 3 และ 4 นะคะฟรี 2 จังหวะ 5 6 ลง 7 8 นะคะเหวี่ยงและ 1 2 ทุบ 3 4 ลูก 5 หมุน 6 หมุน 7 เป็น 8 และ 1 ชิด 2 โมก 3 นะคะ เดิน 4 5 และ 6 นะคะ เดิน 7 8 แอน 1 ค่อยหน้าอก 2 และ 3 หัว 4 หมุน 5 ค่อย 6 และ 7 นะคะ แล้วก็ 8 1 นะคะ เป็นย่อ 2 ขึ้น 3 4 หมุน 5 ยกสะโพก 6 วาง 7 8 แล้วค่อยฟรีบุ้ม เตรียม 5 6 7 8 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 6 7 8 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 พี่ชนจังหวะ 5 6 ลง 7 8 และ 1 2 เคาะ 3 4 ลูก 5 ลูก 6 ลูก 7 ไป 8 และ 1 2 3 เดิน 4 เดิน 5 และ 6 7 8 และ 1 ค่อย 2 และ 3 หมุน 4 5 มา 6 และ 7 มา 8 1 มา 2 และ 3 4 โม่ 5 ยก 6วาง7 8 1 4ค่ะ5 6 7 8 และ1และ2และ3และ4และ5 6 7 8และ1และ2และ3และ4 4 5 6 7 8และ1 2 3 4โมก5 6 7 8และ1 2 3เดิน4เดิน5และ6เดิน7 8และ1ขย่ม2และ3หมุน4 5ช็อป6และ7 8 1 2และ3 4โยก5ขึ้น6 7 8ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนเต้นเพลง Sorry นะคะของสามสาว Dreams Girl นั่นเองค่ะครูมาร์ทก็หวังว่าคลิปสอนของครูมาร์ทเนี่ยจะทำให้คนที่อยากเต้นเพลงนี้นะคะ สามารถนำไปเต้นเป็น challenge ลง TikTok หรือว่าลงคลิปช่องทางอื่นกันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องของครูมาร์ทด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่อยากให้ครูมาร์ทสอนเพลงอะไรนะคะ สามารถนะคะคอมเมนต์มาได้ล่างคลิปนี้เลยหรือว่าอยากจะไปพูดคุยนะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะ IG หรือ TikTok ก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้จริงๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามการรอดูเพลงต่อไปว่าครูมาจะสอนอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ